ต้อมของเราเนาะค่ะเนาะ บางใหญ่ว่าซั้นว่า บ่ยากดอก นัดพ้อกันหม้องใดหม้องหนึ่ง ลัดเอากันมา เออ เพราะว่าคุณหมอก็อยู่เขตทางพู้นคือกัน อืม I love you I love you too คุณยายดอก คอนติจิวะยาย เป็นหยังน้อ คอนติจิยะ จิวะยาย คอนติจิวะยาย ขึ้นสตรีม ขึ้นสตรีมจ้าว่าซั้น อ๋อ อั่น คุณยายอยู่ อั่น ขึ้นอยู่ติตอนนี้ โอเคเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยว คนนิ คนนิจิวะ คนนิจิวะ แปลว่าอิหยังยาย โอเคเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดไอ้จะขอลงแล้วนะคะ ขออีก จะเอาไฮไลท์ให้มันได้อีก อีกหนึ่ง หนึ่งไฮไลท์ อีก อีกสองนาทีกว่าๆ เดี๋ยวจะขอลงเวทีเนาะค่ะเนาะ พี่สุขึ้นเลย จิมาเล่นนำจ้าว่าซั่น อั่น คุณยายดอกมื้อนี้ข้อยบ่สะดวกอีหลี เพราะว่าข้อยต้อง ข้อยต้องเดินทางกลับนอร์เวย์ คุณยายข้อยต้อง ข้อยต้องแพ็กของแพ็กหยังลงรถ แล้วก็เตรียมอาบน้ำอาบท่า น้องช่างต้อมขอบใจมากๆนะที่มาอยู่เป็นเพื่อน ขอบคุณทุกทุกทุกคนนะคะเนาะ เอ่อ ขอบคุณ เอ่อ น้องสิงห์คะนองนาด้วยมาสองรอบ คุณหมอก็ยังอยู่ด้วยกันมาตลอด ถึงจะไม่ได้คอมเมนต์ เออ ขอบคุณน้องหมอมากๆ เคยน่ารักยังไงก็น่ารักอยู่อย่างนั้นตลอดเนาะค่ะเนาะ น้องหมอก็ตั้งแต่บ้านหลังแรกเลย น่ารักสุดๆ เออ ขอบคุณคุณยายดอก น้องบ๊อบบี้เหมือนกันก็มาตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นไลฟ์ อยู่กับพี่นานมากเลย อืม เดี๋ยวพี่จิแวะหาเด้อ แต่ว่า อั่น ไปฮอดนอร์เวย์พู้นล่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีหล่า อืม แล้วก็น้องแก้วด้วย น้องแก้วแล้วก็ เอ่อ น้อง เอ่อ มะม่วงแก้วเนาะ ที่เอาบ้านมาช่วยดัน ขอบคุณโล โลตัสนะคะ ขอบคุณโลตัส ขอบคุณไอ้ ไอ้เสถียรคนของใจ ขอบคุณน้องจูน ขอบคุณป้าวันมากๆด้วย เอ่อ ไอ้วันละช่อง หรือว่าไอ้สิงห์ก็คือคนคนเดียวกันเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณผู้กองย่าด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เออ แล้วก็ขอบคุณน้องบูมนะคะ เอา ขอบคุณน้องบูมด้วย ขอบคุณพี่มานิดนะคะ ขอบคุณคุณยายโฉม แล้วเอ่อก็ยังไงไงก็ขอบคุณเอ่อทีมงานน้องมะม่วงแก้วหรือน้องแก้วนั่นน่ะค่ะเนาะเออ ขอบคุณมากๆเลย มาอยู่ด้วยกัน น้องบ๊อบบี้ก็อยู่ตั้งแต่ต้นมาจน จนจนจบไลฟ์เนาะค่ะเนาะ เออ มุมอารยะเอ้าอันนี้ยังไม่ได้ให้ลูกกุญแจเหรอ ให้ไปแล้วนี่ มุนอายะโอ้หมุนอายะให้ไปแล้วเออ มุนอายะกับของเป็นของอันผู้กองย่าเนาะขอบคุณน้องบัวด้วยนะคะของน้องบัว อือฮะ มีใครอีกไหมเออขอบคุณน้องน้อยขอบคุณน้องน้อยด้วย มีใครอีกไหมเอ่ย เออขอบคุณไอ้วงแหวนขอบคุณไอ้จอยของเรานะคะเนาะขอบคุณ ทีนี้จะลงจริงๆเนาะค่ะเนาะเออ ก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านเนาะค่ะถ้าเกิดไม่ได้เอ่ยนามก็ขอบคุณด้วยใจทุกๆคนเลย ลูกไส้หลาโอ๊ยเนาะ เอาผู้ใดมาอีกเนาะนี่เออ Happy Friend Day to อ่า จง จงดิสจงดิส Everything host Thank you จงดิส Thank you Thank you for coming uh but I I want.